สองกล่องบักใหญ่
ได้มาแม่เด้อ
ได้มานะลูก ตอนทาง ได้อีหยังมา เอ้า หมูอันปูดเบิดอันทางลุ่มนะ
ไหน
เห็นบ่ เละหมดเลย
ขอบใจ ขอบบุญขอบคุณเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
โดย
ได้ส่งแนวอยู่แนวกินมาแต่ไกลเลยพี่น้อง จังหวัดชุมพรน่ะ บ่เคยไปจักเทื่อ บ่รู้จัก แต่ว่าเพิ่นอยู่นำนี่
<laughs>
ก็ติดต่อ
ลมหนาวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห ลมแฮงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ลมแฮงขนาดเด้อมื้อนี้เนาะ รักษาสุขภาพกันเด้อ เอฟซีเบิดสุผู้สุคนเด้อ ป้าลุงเด้อ บรรยากาศหน้าหนาวมาแล้วเนาะ ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีป้าลุงกันเบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าใหญ่คือเก่าคือเดิม พี่น้องเอ้ย มาวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็สิได้อัดคลิปรอถ่าลุงใหญ่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางลุงใหญ่เพิ่นบอกว่า เพิ่นไปรับของพี่น้องเอ้ย ของมาจากฝั่งไทยเนาะ ก็คือว่าเอฟซีเพิ่นว่าเนาะ เอฟซีฝากมาให้พี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าเป็นอีหยังพี่น้องเนาะ เพิ่นกะทางลุงใหญ่เพิ่นกะยังไปเอาอยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันมาเนาะ ก็เฮารอ แต่ว่าอัดคลิปรอเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นมาเฮาก็สิได้ต่อคลิปให้เบิ่งอีก เพราะว่าทางลุงใหญ่เพิ่นก็กำลังออกไป ก็คืออีกจักหน่อยก็คือสิมาพี่น้องเอ้ย ลมพี่น้องเอ้ยเนาะ ลมกะมีแดดนำอยู่ แต่มีลมแฮง กะหมู่บ้านกะลมพี่น้องเอ้ย ลมสองมื้อแฮงแล้วเนาะ แฮงสองมื้อแหละ ลมหนาวพี่น้องเอ้ย ผู้แตกเบิด หน้าตาบ่เป็นตาเอาเลย เดี๋ยวเฮาก็คือสิถ่าเบิ่งของที่ลุงใหญ่เพิ่นไปรับมาพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเพิ่นว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่ฝากมาจากฝั่งไทย ฝากอีหยังมาให้พี่น้องเอ้ย จักเครื่องของอีหยังเนาะ ยังบ่ฮู้ แต่ว่าทางลุงใหญ่เพิ่นก็ยังออกไปรับ เดี๋ยวก็คือสิมาฮอดเนาะค่ะ มาฮอดก็คือทางเฮาก็สิได้ต่อคลิปให้ป้าลุงเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้เฮาก็ยังรอถ่าเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดเด้ทางนั้นพี่น้องเอ้ย หนาวคือกันอยู่บ่เนาะ ทางนี้ก็บ่ตะ ลมพี่น้องเอ้ย โห วัดกับเฮือนติดกันเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือหน้าบ้านของเฮาเนาะ หน้าบ้านของเฮาก็อยู่ทางพี่น้องเอ้ย แต่นี่คือเป็นถนนหนทาง หันมาทางนี้ วัด วัดติดกับกำแพงวัดเลยเนาะ บ้านเฮาก็เนาะ วัดติดบ้าน หรือว่าบ้านติดวัดเนาะ ใกล้ๆ พี่น้องเอ้ย ใกล้วัด พี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้อง ลุงใหญ่มาแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาปรับกล้องหน้าให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย กล้องหลังให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าลุงใหญ่เพิ่นมาทางนั้นแหละ โอ้ พี่น้องเอ้ย มาแล้ว ไปรับแต่เช้าๆ พี่น้องเอ้ย หากะมา เอ้า ได้สองกล่องบักใหญ่
ไล่มาแม่เด้อ
ไล่มาแน่ลูก ตามทาง
แม่พ่อเอายังมา
จักแล้ว ยังบ่จักอยู่ แม่ก็ไปเบิ่งพุ่นไป
สบายดี
โดย หนาว หนาวก็บ่ใส่เสื้อแขนยาวไอ้เตอร์นี่
บ่พอจังบ่มากิน
เอื้อยก็บ่ใส่ฮอดส่งแขนยาว ไปไป ไปเบิ่งนำพ่อ ได้อิหยังมา เอ้า หมูอันปูดเบิดอันทางลุ่มนะ
เฮ้ย
เห็นบ่ เละหมดเลย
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 บ่ทันได้กิน
ทันได้กินซ้ำ ไอ้เตอร์เป็นได้จังจักว่าของกิน
แม่นหยังติ
จักสิแม่นหยังว่าแต่อันทันได้กินซ้ำเละเบิดเลยเพิ่นน่ะ ว่านะ
มีหูให้ส่องอยู่
มีหูให้ส่อง ส่องอยู่ เบิ่ง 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 เบิ่งมาจากไสนี่นะ
ป้า ป้าเอ้ย ส่องปาน
อ๋อ นี่บ่ มาจากนี่บ่ บางทรายใหญ่นี่บ่
บ่ได้ บางทรายใหญ่อยู่มุกดาหาร
บ่ เอาหยังจ้ะ เฮ้ย ได้ของฝากมา พี่น้องเอ้ย
พอมันมีบนแกะ
ของไผก็ อ๋อ FC บ่
ของ FC เพิ่นฝากมา
ให้เจ้าคือให้ไผ
ให้ลุงใหญ่กล่องหนึ่ง
ให้ลุงใหญ่กล่องหนึ่ง
น้องแก้วกล่องหนึ่ง
เต้
เราจักเป็นหยังอยู่นี่ เอ้า ลุ้นกัน
เนาะ
ของ
คือสิหนักอยู่
คือสิหนักอยู่
ขอดูของเรา
แบบเดียวกันบ่
อันเดียวกัน
เดียวกันติ
นี่ของเรา
ไปเอามาเบิ่งนะ
มาเปิดกันค่ะ
เอามีดมา
แม่จะบอกมันแกะได้อยู่
นะ มันสิแกะได้ อันนี้ของ
อ๋อ มี
ของเพิ่นติ
แกะอันนี้บ่
ของเฮากล่องหนึ่งเนาะ
ของกล่องหนึ่ง
ได้หยังเด้นี่ มาจากไสนี่ ไสชื่อเพิ่นน่ะ อ่านบ่ออกเลยเนาะ
นี่
ชุมพรนี่
เออ มาจากจังหวัด
อำเภอเมืองชุมพร จาก FC อยู่ชุมพรสิบ่ ชุมพรอยู่ภาคใต้สิ จักแล้วข้อยก็บ่จักเด้ จักแต่ว่าอยู่ฝั่งไทยแล้วก็คือฝั่งไทยโลด
FC ชุมพร
แม่นบ่
จังหวัด
บ่จักแล้ว จักอีหยังนะ ยังบ่ฮู้อยู่ อยู่ในกล่องอยู่เนาะ
อยู่ในกล่อง
ต้องลุ้นเบิ่งอีกพู้นแหล้ว ให้พ่อเฮาแกะ
มา
ไอ้เตอร์บ่หนาวบ่นี่ ลมหาลม
แม่ แม่ สไลด์เปิดออกมาเป็นงู ว้าย เป็นงู
เป็นงูมาใช่ งูไปสิผากมาพี่เนาะ ช่างว่า
เอา มี
ใช้ไปเอามีดมานะแม่ลูก
ขนม โอ้ย เบาแล้ว
ขนมมา
เบาแล้ว
ขนมบ่จ้าน้องซิมบ่ะ เบาบ่เด้อ เบา แล้วแหละสะเบาเลย ไอ้เตอร์บ่เบาซ้ำบ่ะ
ต้องเอาของหนักๆ ไม่น่าได้กินทุเรียน
คันหนักๆ น่ะแม่นทุเรียน
ลุ้นบ่
โอ้ย ลุ้น อันนี้เบาไอ้เตอร์ว่ะ
ไว้กล่องหนึ่งไว้ มื้ออื่นจะสิไปหาเพื่อน
เบาๆ เลย
ไปไว้ให้เพิ่นตัวนั้นเนาะ
มันฝากของ
ของ
เพื่อนบอกว่าห้าม
น้องแก้วบอกคือว่าซั่น ยินลุงใหญ่เพิ่นว่าของน้องแก้วกล่องหนึ่ง ทางของลุงใหญ่อีกกล่องหนึ่ง จักสิเป็นอีหยังพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันจักว่าอีสัง
เขาขอเปิด
มันบาดมือนะลูกเฮ็ด ค่อยปาด ค่อยปาดให้มันบาดมือ
อุ๊ย อันนี้บ่ต้องปาด ง่ายๆ
เออ ดึงออกคนเดียว
ปาดเลยติ
เบิ่ง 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 อ่านเบิ่ง
อ่านเบิ่ง
อ่านมาด้วยใส่เด้อ
เนาะ
เป็นโรงเรียนนะ
ไปเข้าโรงเรียนน่ะ อ่านเบิ่งอยู่ เพิ่นว่าแนวใด เจ้าเพิ่นเขียนชื่อหยังใส่อยู่จักอะ
เนี่ย น้องมาเด็กเกะแล้วเด้
เออเนาะ กะทางพี่น้องเพิ่นกะลุ้นคือกันว่าเป็นอีหยัง FC เพิ่นกะ ทางเจ้าของเพิ่นกะเบิ่ง
ป้า ป้า ป้า
เพิ่นว่าแนวกินบ่
ป้า ป้า เพิ่นฝากมาให้ ยังลุ้นนะ คือเก่านี่
ลุ้นนำคือเก่าแล้วเนาะ ไผ
โอ้โห
ผม
เก็บแบบนี้ด้วยเนาะ
โอ้ คนฝากมา โอ้
ปลาพี่น้องเอ้ย
ปลาหวานพี่น้อง
ปลาหวาน
แม่นบ่
โอ้ ปลาหมึก
แซ่บแต่ปลานี่นะเคยกินอยู่
แซ่บบ่ เคยกินอยู่ เคยกินอยู่
ปลาหวาน อยากกินปลาหวาน
ปลาหวาน แล้วก็มีปลาหมึก
อย่าเฮ็ดด้วย ปลาหมึก ได้ปลาหมึกกับอันปลาหวาน แม่นบ่ปลาหวานนะ ได้ของกินแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ปลาหมึกอีก ปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกโตบ่ โตน้อยบ่ โตน้อยกับโตใหญ่เด้เนาะ
ก่อนอื่นก็ขอขอบอกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
โดย
ได้ส่งแนวอยู่แนวกินมาแต่ไกลเลยพี่น้อง จังหวัดชุมพรน่ะ บ่เคยไปจักเทื่อ บ่ฮู้จัก แต่ว่าเพิ่นอยู่นำนี่
<laughs>
ก็ติดต่อเพิ่นอยู่ เพิ่นว่าอยู่จังหวัดชุมพร เพิ่นได้ฝากอาหารมาให้ อาหารทะเลเด้เนาะ
หลายมื้อแล้วบ่ หลายมื้อแล้วบ่จั่งฮอดนี่
หลายมื้อเติบ ประมาณ
ได้บ่อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่าบ่
อาทิตย์กว่าเนาะ
เป็นอาทิตย์ ถ้าบ่แม่นของแห้งนี่ก็
เสีย
เนาะ แม่นแน่ อันนี้ต้องฝากของแห้งแน่เนาะ เพื่อจะฮอด
แม่น
หลายมื้อ
ฝากมาให้
อาทิตย์กว่าซะบ่เจ้า
พี่น้องเอ้ย
อาทิตย์กว่าติ
ปลาหมึก
ได้ปลาหมึกเนาะ ย่างแน่จ้ะ น้องเชอ น้อง
ขอบอกขอบใจนะเนาะ ขอบอกขอบใจหลายๆ แหละ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง เจ็บให้ได้ ความไข้ให้มี ให้ร่ำให้รวย โชคให้หมาน ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนาสิ่งที่
ฝากแนวอยู่แนวกินมาให้เนาะ
แม่น เฮาทางครอบครัวก็ขอบอกขอบใจหลายๆ
เออ <laughs> น้องต้าเอิ้น คือบ่เอิ้นบอกมาได้แม่ซั่น นี่มา นี่มา เนาะ ได้หยังเพิ่นว่า คือบ่เอิ้นบอก
ได้หมึกใหญ่
ได้หมึกใหญ่ ลุงว่ามาเบิ่งใน
โอ้
มาเบิ่งเอาไว้
เคยเห็นบ่
อ้าว เบิ่งนำลุง
ยังอันนี้นะ ปลาต่อกัน
ปลาต่อกัน เคยเห็นบ่ บ่
มา
คือสีแดงแท้ซะนี่ ปลานี่ ปลาอัน ปลาหยัง ปลาหวานใช่บ่ เจ้าว่า แม่นบ่เนาะ แม่นใช่บ่
สุกเนาะ เฮาก็ต้องย่างเอา
บ่ หันว่าอันทางอันว่าอาจารย์เพิ่นไปกรุงเทพฯ ตอนนั้น บ่คือกันบ่ซะ
คนละปลากัน
คนละปลากันบ่ แบบซี้แหละเนาะ เห็นว่าเนี่ยหลายแบบหลายรสชาติติ
มาจาก
บ่
จังหวัดชุมพร
ชุมพร
มาแต่ไกลได้นี่
เนาะ มาแต่ไกลได้นี่ อาทิตย์กว่าจั่งฮอดเฮา ว้าย เพื่อสิฮอดเนาะ เหิงเติบ
ต่อไปมีแต่สิทดสอบกินเบิ่งบาดนี้
เป็นจั่งใดติ
พอเพื่อจะได้กิน บ่ได้กินง่ายๆ ได้ อันนี้ก็ได้
ปลาหมึกก็แพงใช่เนาะ
แพง ราคาตกมาที่ก็แพง
อันตัวนี้คือสีน้อยเนาะ ตัวนี้
มันเป็นแบบ
คนละรุ่นเนาะ
เออ ตัวนี้น้อยนิดนึง แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวใหญ่
ปลาหมึกน้อย ปลาหมึกใหญ่ ได้
ป้านับกันป้า
สามถุง สามถุงบ่
สามถุง
สามถุงต่อแก๊ส ขอบอกขอบใจเด้อ อ้ายเพิ่นเด้อเนาะ ที่ส่งแนวอยู่แนวกินมาให้ ให้ต้าอยากได้ต้า ฮะ อยากได้ <laughs> อยากแล้วก็ไปจู้ไฟ ไปจู้ไฟเฮ็ดกิน สิยากหยัง เพิ่นฝากมาให้เลย นี่คือปลาหมึก อันปลาหมึกตัวนี้คือสิปลาหมึกน้อย ปลาหมึกน้อย รุ่นนี้สิใหญ่ ใหญ่เติบอยู่พี่น้องเอ้ยตัวนี้
เฮ้ย
แต่เห็นอันนั้นเพิ่นขายนำตลาดนี่สิแม่นตัวนี้เนาะ
ตัวน้อยกับตัวใหญ่มันก็มีเบิดนี่
มีเบิดบ่ มีเบิดอยู่ดอก
มีตาทองเสือบ้างนี่
ได้แนวอยู่แนวกินแล้วไอ้เตอเอ้ย ได้ปลาแห้งพุ้น มันจนซุ่มเพื่อมาฮอด เพื่อมาฮอดเฮาจนซุ่มหลายเติบ เพราะว่าทางลุงใหญ่เพิ่นว่าเป็นอาทิตย์กว่าพุ้นเนาะ เพิ่นฝากมา เพื่อมาฮอดเฮาพี่น้องเอ้ย
ปลาหวาน
ใช้ปลาทู ฮะ
เขื่อนปลาทู
ปลาทูเนาะ
ปลาทูเนาเฮ็ดปลาหวาน
น้องอันชิมว่าปลาทู แม่นบ่
ปลาทู ปลาทู
เพิ่นเอาปลาทูมาเฮ็ดปลาหวานบ่ แม่นซั่นบ่ เว้าไปแล้วบัดนี้
ก็ใส่น้ำตาลให้เพิ่นกระตาก
แม่นบ่พี่น้องเอ้ย เว้าไปแล้วเนาะ สองคนเพิ่น
แล้วเพิ่นก็เอามาให้
แม่นซะบ่ แต่แม่นความไอ้เตอร์จักได้เนาะ เพิ่นอยู่ใกล้ทางทะเลทางพุ้นไปจักเตอ ทางภาคใต้เพิ่นยังผู้ลุงว่าเนาะ
แม่อยากกิน
เอ้า อยากกินก็เดี๋ยวแม่ไปจุไฟเฮ็ดอันสู่กินซะ
บ้านเฮามัน
กินปลาหมึกบ่
ปลาทูในบ้านเพิ่นมี
เอาซะ เดี๋ยวไปจุไฟก่อน อยากกินแต่ทางอันน้องซิมเพิ่น
ก็อยากกินคือกัน
อยากกินคือกันก็เดี๋ยวป้าไปจุไฟก่อน กินให้เพิ่นก่อน เพิ่นอยากกิน เพิ่นอยากซิมอันปลาหมึกเพิ่นว่า กับอันปลาทูแห้งไอ้เตอ <laughs> สัตว์ว่า โอ้ย บ้านนอกเอ้ยเนาะ
แต่คนบ่จักก็ว่าเป็นปลาทู
เอา เดี๋ยวแม่ไปจุไฟก่อนซะ ให้เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินปิ้งปลาหมึกเพิ่นว่า
ติดเที่ยงพอดี
ติดเที่ยงแล้วบ่ายแฮงเลยเดี๋ยวนี้นะ
ได้นี่มันยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงอีกติ เอาซะ เดี๋ยวไปจุไฟก่อน
เป็นวิธีจังได๋ย่าง
ปิ้งบาดนี้ จุไฟให้เพิ่นเรียบร้อย มาให้เพิ่นปิ้งบาดนี้ เพิ่นอยากกิน นะ ข้าวเด้อ เบิ่งใหม่เด้อ เอาโซ่มึงยังคักแท้ ไฟเต้นใช่ได้
กลิ่นหอม
หอมไหมแท้ <laughs> ปิ้งกินนี่หอมเลย
มันหอมแต่เก่ามันบ่
หอมแต่เก่ามันแหละ ปิ้งปลาก่อน เดี๋ยวจะปิ้งปลาหมึกนำหลัง ปิ้งบ่ปลาหมึกกะ
ปิ้ง แม่ ปลาหวาน มันสิหวานอะดีบ่ ว่ามันสิหวานคือน้ำตาลบ่
แล้วเนาะ ไผสิหวานคือน้ำตาล ปลากับปลาล่ะ
ปลาหวาน ปลาหวานมันสิปลาหวาน
ถือแน่เกิบนะ จะให้ไปทางใดนะ จะหน่อยเหยียบตะปู เมื่อวานนี่เหยียบตะปูพี่น้องเอ้ย ทางน้องจิมเหยียบตะปูไว้สอดตีนเลือดออกเลย มันเศร้าแล้วบ่เดี๋ยวนี้
มันก่อน มันกระเดื่อง
เอาเนี่ย เฮ้ยเช้าเลยเด้เอ้ยตีนดำแท้
มัน
เหยียบเล็กตะปู
เกิดมันดำ
เมื่อวานเพิ่น แดนดินอยู่ แดนดินอยู่ว่าให้มาหาแม่ เอาพริกมันสิใหม่นะ เหยียบเล็กตะปู ปูตำตีน
มันอยู่ในไม้
เหยียบท่าไหม้บ่
มันอยู่ในไม้
ถามชุกจังออก กินอยู่นอกคนบัดนี้ รอถ่ายอีกสักหน่อยก่อนพี่น้องเลย พริกเรื่อยได้ดอกยันมันใหม่
โอเค
แต่นี่ก็ยังใหม่เลย
พริกด้วย
แหมหอยแดงหอยอยู่ติ แต่คือไฟใหม่ใช่ <laughs>
แม่อยากกินตอนนี้
ไอเตอร์กับอันเอชิมบาปลาทูเพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดแห้ง ใส่น้ำตาลเพิ่นว่า เพิ่นว่า
คนบ้านนอกกับบ่จัก
<laughs> ว่าไปติดติ อ่ะพริกพริกพริกดูพริกมันมันใหม่นะ อ่ะปิ้งปลาก่อนจะพริกปิ้งปลาอ๋อจนใหม่ โอ้ยว่าแต่นางเผาไอ้ซื่อ
แม่จิ้ว
เอาปิ้งปลาหมึกบาดนี่เอาพริก พอดับจักตัวนี้แล้ว
พอละ
ถืออันแม่นี่ ถือเอามาจานนะถือเอาขึ้นมาเทิงพี่
ขึ้นมาเทิง
เออไฟตำนี่ตัวนี้เออ นั่นแหละ
ตัวนี้สุกแล้วบ่
พริกพ่อบัดนี้เอาใส่เลย
โอเค ปึ๊บ นี่ได้ปลาหลายแล้ว หอมได้ไหม
ตา <laughs> จนใหม่เฮ้ยผู้ ดำหมดเลย เอาพริกได้ไหมพริกได้ไหมตัวน่ะ เอาแต่นั่งพริกสิป้าแต่ยังเต็กนั่งชิมเอ้ยใช่ เอาพริกปลาหมึก พริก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 ปลาหมึกอะ
ปลา
มันสิใหม่คือกันนะ
แม่ปลาตัวนี้แม่บ่รอดเลย
มัดนะก็ผมนะก็ดูไว้พวกนี้ มันยังขูดเกม พริกพริกปลาหมึกเอาสิใหม่
<laughs> แม่เอียงสีขาวๆอยู่นี่
รอสาปลาหมึกก่อนบัดนี้ ถ้าปลาหมึกสุกแล้วก็จังออกซิมเบิ่งกินอยู่นอกกินพ่อโม่
ซิมเบิ่ง
พริกปลาก่อนพริกปลาก่อนก็เดียว พริกไว้พริกไว้ใหม่เลย คีบใส่เลยมันสุกแล้วค่ะ
ใส่เบิดเลยบ่
คีบใส่เลย สิใหม่ ใหม่มันขมเลย
ขม
เรียบร้อยบ่
ร้อย
เรียบร้อยบัดนี้
สองตัว
ไปเอากินบัดนี้
ไป
ย่อได้บ่ผักเขา ไปแม่สิย่อ
เอาย่อได้อยู่
อ้าวไปสิย่อเองเพิ่นไปไปเลยพร้อมๆเด้อ <laughs> ไปไป
อืม นุ่ม
มามา
ดีมากดีมาก
ไอเตอร์มาเด้อ กินปลาหมึก
ว้า
ปลาหมึกที่ FC ลุงใหญ่ฝากมาให้เนี่ยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด
อยากกินเขาอยากกิน้เขาอยากกินปลาหวานก่อน
อ กินปลาหวานก่อนบ่เอากินจ้ะ ถุงไอเตอร์นี่ถุงไอเตอร์บ่ถุงไอต้าถุงบดแปลงเฮียนเก่ามาโอ้ย
ตัวนี้มันใหม่
เอามามาเอิ้นพอมา
นะเขาก็กินเมื่อก่อนแล้วกันจะกินปลาหวาน
กินปลาหมึกบ่ กินปลาหมึกก็กินกินยังก็กิน เด้อเตอร์เด้อ
อืมอืม
เป็นไง
อืม
ฮะ
แซ่บบ่เคยกินเลย อืม
แล้วตัดผมอยู่นี่แหละ
แซ่บ
แซ่บ มันมีสัตว์งานหลัง
มามาพี่น้องมา กิน ข้าว
แซ่บแซ่บ เอาปลา
มามาพี่น้องมา มากินข้าวปิ้งปลาที่อัน FC ลุงใหญ่ฝากมาแหละเนาะ
อืมโดย
ฝากมาให้กิน ข้าวกินเลย
บ่าย โมงพอดีเพื่อมาฮอด
บายเลย
แล่นหันแล่นนี่เพื่อ
มามาพี่น้องมากินข้าวกันเด้
มาฮอด
ชิม
อ
ปลาแบบ
ใช่ปะ
อืม เฮ้ยปลาแซ่บ อืม
แซ่บอันว่าน้องชิมไว้แล้วเอาให้น้อง
อืม
มันหวานแซ่บอู้หวาน แซ่บ แซ่บแม่แซ่บ แซ่บ
แซ่บแล้วเป็นยังผ่ามาให้กินเนาะ มันผ่ามาตั้งไกล
ปลาหวานเนี่ยปลาหวานสมควรซื้อ
ผมว่า
ปลาหมึกแซ่บอยู่บ่
แซ่บปลาหมึกอ่ะ นี่มันแซ่บเบดเลย
แจ่วปลาเมื่อเช้านี่
ชอบมัน
มานั่งเผาอยู่กับไม้
อืมอืมไม่
<laughs>
หาไฟมันสุก
มันปลาแห้งเลยเนาะมันก็ไว้
ไฟแห้ง ไฟรถนั่งอยู่
ผมว่าไง ทางบ้านเฮาเพชร ผมมีเงินซื้อกินดอกผมมีปัญญาได้กิน
จำนี่ว่าที่เขาเห็นเขาห้อยคายอ่ะ
อืม แบบเป็นเห็นบางๆเนี่ย
มันปาดปะ
สำเร็จแล้ววะ นั่นเป็นไปนี่แหละเป็นเฮ็ด
ไม่นั่งอะไร เคยถาม
บ่เคยทับ หูฉบับเป็นเพชร
พูดแต่ว่าเพิ่นขายอยู่หักแต่ว่าห้องบัวถามสุด
อืม
บ่จักราคา ไม่ได้ถามเลย
พูดแต่ว่ามันคงจะแพง
อืม
คือว่าแพงอะไร บ่ได้ถามเลย
ถามเลย
เห็นเพิ่นห้อยสามตัวตัวห้อยหนึ่งน้องเลย ปลาหมึกแห้ง เห็นตามเพิ่นขายตามงานบุญเนี่ยเนาะ
แบบบ่ได้แพงอยู่ บ่ได้แพงอยู่
มันไม่ใช่แล้ว
อืมเพิ่นเฮ็ดเลย
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดอันสำเร็จแปรเนาะ
อืม
สามตัว
แบบนี้
สามตัวเฮ็ดแบบแปรไปสิ สามตัวในห้อยหนึง
เพลง
ทำบ่จักราคามันบัด
โอ้โห
10หรือว่า15เนี่ยบ่ไง
ประมาณนี้แหละ
15ไปจ้ะ บ่เคยซื้ออีก กินแบบนี้ เราไม่ได้ถามราคาเพิ่น เราคุยว่าซั่นแพงอะไรยาเลย
อย่า บัดนี้กินข้าวหลายๆ อยู่ดอก
เนาะ
ใช่บ่ ใช่บ่ปลา
แซ่บ แซ่บ
ปลาหมึกเลยค่ะ
เลย ปลาหมึกเลยแซ่บคือกัน แซ่บเบิดสองอย่างเลย มันก็แซ่บ ปลาหวาน
ปลาค่ะ
ปลาหวานนะคะ แซ่บ
มา มา
มาเด้ออ่อน ถูนั่งเลย
ไม่นั่ง
แม่ เลย มันแดงๆ ใสๆ
มา มา มา
เอา
เตยจ้ามากินนำเลย อ่ะ กิน กิน นั่งลง นั่งลง ป้าไว้บักยมนะ ไปกินอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง ไอ้เตอร์ ตา
ลูกปั่นข้าวมาให้
ปั่นข้าวให้แน่
ปลาเลยจ้ะ
กินปลาเด้ อ่ะ ปลาบ่ตะ ปลาหมึกหยาบได้ คนบ่มีแข้วนะ แข้วแมงบ่ได้ <laughs> กินปลาหมึกไอ้สีหยาบหน่อยหนึ่ง คนดึงบ่ได้ อ่ะ บ่ปลานะ แซ่บบ่ แซ่บตลอดร้อยเตอร์นะ เบิ่งนี่ก็หุ่นนะ <laughs> กินหยังก็แซ่บ กิน กินนะ กิน อ่ะ เนาะ น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็กินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย นี่แนวกินเพิ่นก็ได้ แนวกินที่ลุงใหญ่เอามากับเฮาป่นปลามื้อเช้านี่กับส้มผัก โอ้ ตกแล้วลูก
ตกเหรอ
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ มากินข้าวนำกันเด้อเนาะ
กินข้าวนำกัน
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องเอ้ย กินข้าวอีกก่อน ยังบ่ทันยาได้ <laughs> ไอ้เตอร์มาแทนบอลนะกะ ย้ายบอลเลย สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเด้อ สบายดีเด้อ เบิดสุขุสุขคน
สบายดี
เอ้ย ปั่นเอาได้ตาเด้อ